ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจอีจันนะคะ ตอนนี้ค่ะอีจันอยู่กันที่ โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์นะคะ ซึ่ง จากเหตุที่มีนักเรียนนะคะ แทงเพื่อน นักเรียนชั้นม.2 นะคะ แทงคอเพื่อนเมื่อวานนะคะ วันนี้ทางครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิตนะคะ ก็ได้มาที่บริเวณที่เกิดเหตุนะคะ เพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้อง ซึ่งตอนนี้นะคะทางร่างของน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาลนิติเวชตำรวจนะคะ แล้วก็นำร่างไปไว้ที่วัดทองในค่ะ ค่ะตอนนี้ทางครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิตนะคะ ก็ได้นิมนต์พระมาเพื่อทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณของน้องนะคะ อยู่บริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ ที่โรงเรียน มัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์นะคะ ซึ่ง เมื่อเช้า เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ ก็ทางครอบครัวเนี่ยก็ได้ไปรับ ร่างของน้องที่เสียชีวิตนะคะ มาจากโรงพยาบาลนิติเวชตำรวจค่ะ แล้วก็นำศพเนี่ยไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดทองในนะคะ หลังจากนั้นก็ทางครอบครัวค่ะ มีคุณแม่นะคะ คุณแม่ คุณพ่อนะคะของครอบครัวของน้องเนี่ยก็ เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณโรงเรียนค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นโดมนะคะ โดม หน้าเสาธงเลยนะคะ ที่เป็นสนามที่โรงเรียนค่ะ แล้วก็นิมนต์พระมาหนึ่งรูปนะคะ มาเพื่อ อัญเชิญดวงวิญญาณของน้อง แล้วก็ใน การอัญเชิญดวงวิญญาณเนี่ยนอกจากจะมีครอบครัวของน้องแล้วนะคะ ก็ยังมีผอ.โรงเรียนค่ะ มากับครอบครัวด้วยมากับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตอนนี้กำลังทำการอัญเชิญดวงวิญญาณค่ะ ทางสื่อมวลชนเนี่ยไม่สามารถเข้าไปบริเวณด้านในโรงเรียนได้นะคะ สำหรับน้องที่เสียชีวิตนะคะก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดทองในค่ะแล้วก็บรรยากาศตรงนี้นะคะที่โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์เนี่ยทางโรงเรียนนะคะมีการประกาศหยุดเรียนกรณีพิเศษเพื่อ ให้การสืบสวนพยานหลักฐานนะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็เพื่อเยียวยาจิตใจกับน้องนักเรียนคนอื่นๆด้วยที่อยู่ในที่เกิดเหตุหรือว่าที่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะก็ ตอนนี้โรงเรียนหยุดเรียน3วันค่ะจนถึงวันที่1กุมภาพันธ์ค่ะ ที่เห็นตอนนี้นะคะกำลังทำพิธีสวดเชิญดวงวิญญาณของน้องค่ะ มีทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะรวมถึงผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ทางท่านผอ.เนี่ยก็มาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะเมื่อสักครู่มาพร้อมกันแล้วก็มาสวดเชิญดวงวิญญาณแล้วก็อย่างที่เห็นด้านหลังค่ะด้านหลังไกลๆก็จะมีคุณครูที่โรงเรียน อยู่ด้วยนะคะแต่ว่าที่โรงเรียนนี้ไม่มีเด็กนักเรียนนะคะเนื่องจากโรงเรียนปิด หยุดกรณีพิเศษ3วันค่ะ สาเหตุที่น้องนักเรียนผู้ก่อเหตุนะคะได้ก่อเหตุลงไปเนี่ย คาดว่า น่าจะเป็นการคับแค้นใจค่ะเนื่องจากน้องผู้ก่อเหตุที่ทำการแทง ที่แทงเพื่อนเนี่ยก็ โดนเพื่อนคนอื่นนะคะกลั่นแกล้งนะคะแล้วก็มีการรีดไถเงินค่ะตอนนี้พี่ชายของน้องเดินทางมาที่เกิดเหตุนะคะ เนี่ยค่ะ พี่ชายเสื้อสีน้ำเงินกำลังเดินเข้าไปพี่ชายนี่ก็มา ตั้งแต่เมื่อวานนะคะแล้วก็ ให้สัมภาษณ์กับเราว่า น้องของเขาเนี่ยก็ เป็นไปไม่ได้นะคะที่จะไปรีดไถเงินเพื่อนนะคะ เมื่อวานพี่ชายก็มาในที่เกิดเหตุแล้วก็มีการเรียกน้องกลับบ้านไปแล้วด้วย วันนี้เขาก็มา พี่ชายคือเสื้อสีน้ำเงินนะคะ เพิ่งเข้ามา ก็ทำการเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อนะคะแล้วตามความเชื่อทางศาสนานะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยศพของน้องผู้เสียชีวิตนะคะตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดทองในค่ะซึ่ง หลังจากที่นำศพออกมาจาก โรงพยาบาลนิติเวชนะคะก็ ทางครอบครัวของน้องเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่โรงเรียนค่ะตรงสถานที่เกิดเหตุเลย ตอนนี้ก็กำลังทำการเชิญดวงวิญญาณนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จแล้วนะคะทางโรงเรียนก็ได้แจ้งข้อมูลนะคะให้ข้อมูลกับ ทางอีจันมาว่าหลังจากนี้ค่ะก็จะมีการล้างพื้นที่บริเวณที่เกิดเหตุตรงนี้นะคะแล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะ วันนี้บรรยากาศที่โรงเรียนค่อนข้างเงียบเหงานะคะทุกอย่างเงียบสงัดไปหมดเลยไม่มีเสียงนักเรียนไม่มีเสียงการเรียนการสอนหรือว่าการหยอกล้อของเด็กๆนะคะเนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยประกาศหยุดเป็นกรณีพิเศษค่ะ หยุดเรียนกรณีพิเศษเนื่องจากว่าต้องการให้การสืบสวนพยานหลักฐานต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็เป็นการเยียวยาจิตใจให้แก่น้องๆคนอื่นที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะเหตุการณ์ที่รุนแรงแบบนี้นะคะ ทางโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์นะคะก็ได้มีการประกาศมาตรการรักษาความปลอดภัยให้แก่นักเรียนนะคะเนื่องในการนำพาอาวุธเข้ามายังโรงเรียนหรือว่าความปลอดภัยในด้านอื่นๆนะคะ ค่ะทางครอบครัวนะคะก็ยังอยู่ใน อาการโศกเศร้านะคะที่ เกิดเหตุดังกล่าวไปนะคะ ค่ะแล้วหลังจากนี้นะคะทางโรงเรียนก็จะมีการทำความสะอาดพื้นที่นะคะ ได้รับข้อมูลมาว่าจะมีการล้างนะคะล้างทำความสะอาดพื้นที่บริเวณนี้แล้วก็ ทางครอบครัวเนี่ยก็จะ ไป ที่วัดทองในค่ะซึ่งเป็นที่ตั้ง ศพนะคะตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้อยู่ที่วัดทองในค่ะ มีคุณแม่นะคะมีคุณพ่อมีพี่ชายนะคะ เท่าที่เห็นแล้วก็มีครอบครัวญาติๆนะคะมาร่วม พิธีอัญเชิญดวงวิญญาณของน้องผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ ถ้าเห็นบรรยากาศด้านหลังก็จะมีคุณครูที่โรงเรียนนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่มีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ มากับผู้ปกครองมาพร้อมกันค่ะ ค่ะตอนนี้เหมือนว่าการสวดเชิญดวงวิญญาณ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ทางครอบครัวเนี่ยก็ น่าจะ ไปที่วัดทองในต่อซึ่งเป็นสถานที่ ตั้งศพบำเพ็ญกุศลนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนมัธยม นาคนาวาอุปถัมภ์นะคะอยู่เขตสวนหลวง ก็ในโรงเรียนวันนี้บรรยากาศเงียบสงัดเลยค่ะไม่มีเสียงเด็กนักเรียนไม่มีเสียงการเรียนการสอนนะคะเสียงหยอกล้อเพราะว่า เหตุเกิดเมื่อวานเนี่ยที่มีการแทงกันเกิดขึ้นเนี่ยมีนักเรียนหลายคนอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะเพื่อเป็นการเยียวยาจิตใจของน้องๆนักเรียนด้วยแล้วก็เพื่อเป็นการ ให้ สถานที่นะคะได้มีการ สืบสวนข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะโรงเรียนก็เลยมีการหยุดเรียน3วันจนถึงวันที่1กุมภาพันธ์ค่ะ ตอนนี้พิธีอัญเชิญดวงวิญญาณเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นครอบครัวของผู้เสียหายนะคะกำลัง พูดคุยกับทาง ผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะยังเห็นได้ว่าคุณแม่ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าอยู่นะคะ
เรื่องขึ้นจริง ที่อยู่ตรงนั้น ที่ทำพิธี
ค่ะหลังจากพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนี้ก็ น่าจะไป ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ เป็นคุณแม่และพี่ชายนะคะ
เชิญดวงวิญญาณ
ค่ะตอนนี้พิธีเชิญดวงวิญญาณก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเรา ทางสื่อมวลชนนะคะก็จะ ติดตามสถานการณ์ตรงนี้นะคะแล้วก็ จะมีการนำศพไปบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดทองในนะคะ จากข้อมูลนะคะข้อมูลของการสืบสวนของ ตำรวจ สถานีตำรวจคลองตันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะทางผู้กำกับเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ทาง นักวิชาชีพนะคะหรือว่านักจิตวิทยาเนี่ยก็มีการสืบสวนสอบสวนน้องผู้ก่อเหตุละพบว่า มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้นะคะมาจากการที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยโดนกลั่นแกล้งค่ะ ก็โดนกลั่นแกล้งแล้วก็มีการรีดไถเงินนะคะแล้วก็มี อาจจะมีความคับแค้นใจนะคะก็เลย มีการเตรียมตัวค่ะนำมีดเนี่ยมาที่โรงเรียนค่ะ ตอนนี้นะคะทางครอบครัวของน้องก็ ออกมาแล้ว ค่ะพิธีเชิญดวงวิญญาณอยู่ที่บริเวณที่เกิดเหตุนะคะที่โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์นะคะตอนนี้พิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าทางครอบครัวนะคะยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจนะคะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็บรรยากาศที่โรงเรียนตอนนี้เงียบสงัดเลยค่ะคุณผู้ชมคะ บรรยากาศที่โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ตอนนี้นะคะไม่มีแม้กระทั่ง เสียงของนักเรียนเสียงเจ๊เจ้าของนักเรียนนะคะวันนี้ เนื่องจากว่าเราต้อง มีการหยุดโรงเรียนเป็นกรณีพิเศษค่ะเพื่อความ ปลอดภัยแล้วก็เพื่อ เยียวยาสภาพจิตใจของน้อง ค่ะแล้วก็จากข้อมูลที่ได้รับล่าสุดก็เบื้องต้นนะคะก็ยังไม่พบหลักฐานว่าน้องผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเด็กพิเศษจริงหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ค่ะทางผู้ปกครองก็ ไปโรงเรียนวัดไปยังวัดทองในนะคะเพื่อ บำเพ็ญกุศลนะคะนำร่างของน้องไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ ค่ะแล้วก็ บริเวณพื้นที่เกิดเหตุตรงนี้นะคะก็มีการเชิญดวงวิญญาณไปเรียบร้อยแล้วนะคะลูกเพจค่ะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าทางด้านคดีหรือว่ามีความคืบหน้า อย่างไรในเรื่องนี้นะคะเดี๋ยว อีจันจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะแล้วก็ ฝากติดตามที่เพจอีจันในเรื่องของ คดีของเด็กม.2 นะคะที่แทงเพื่อน คาโรงเรียนเลยนะคะซึ่งเหตุการณ์เกิดไปตั้งแต่เช้าเมื่อวานค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวแอดมินขอลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วก็ฝากติดตาม ความคืบหน้าต่างๆนะคะหากมีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวทางเราจะติดต่อทางเราจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ